สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Wimol จะมาเล่าเรื่อง ความฝันที่เป็นจริงนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะเล่า Wimol ก็ขอฝากกับเพื่อนๆใหม่อะค่ะ เพื่อนๆใหม่อย่าคอมเมนต์คำว่า ติดตามให้แล้วนะคะ ติดตามกลับด้วย อันนี้มันผิดกฎ YouTube ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะถูกสแปมนะคะ Wimol แต่ Wimol ตามแก้ให้แล้วค่ะ คือ Wimol เข้าไปลบค่ะแต่ไปบอกเพื่อนที่คอมเมนต์มาว่าทำไมคอมเมนต์หายไปไหน Wimol ลบค่ะ เพราะว่า เพื่อนกลัวเพื่อนจะถูกสแปมค่ะ เพราะมันผิดกฎของ YouTube เพื่อนๆเข้าใจนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องคอมเมนต์คำว่าอันนี้มาค่ะ เพราะเพื่อนๆคอมเมนต์มาปุ๊บเนี่ย ถ้าคอมเมนต์แบบที่ Wimol บอกเนี่ยจะถูกสแปมทันที แต่ถ้าเพื่อนที่ไหนคอมเมนต์มาเพื่อนใหม่ๆ Wimol จำได้ค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า แล้ว Wimol จะเข้าไปติดตามนะคะ เพื่อนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆคงเข้าใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ Wimol จะเล่าเรื่องความฝันที่เป็นจริง คือ Wimol ฝันถึง อันนี้ Wimol ฝันถึงเรื่องของพี่สาวค่ะ คือพี่สาวเนี่ยก็แต่งงานแล้วเขาก็มีลูก ลูกคนโตเนี่ย Wimol ไม่ได้ฝันถึงว่าอะไร แต่พอเขาก็มีลูกคนที่สอง Wimol ก็ฝัน ก่อนที่เขาจะตั้งครรภ์นะคะ ก็ตั้งท้องเนี่ย Wimol ก็ฝันว่ามีผู้ชายคนนึงใส่หน้าตาหล่อหล่อผิวขาว แล้วเขาใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีน้ำเงิน เขาบอกว่าเนี่ย ผมเนี่ยตาย ผมถูกแทงตายอยู่หลังบ้านคุณเนี่ย ตรงตายถูกแทงตรงบั้นเอว ถูกแทงแล้วผมก็ตาย ตายมานานแล้วตายนานนานนานมาก น่าจะก่อน Wimol เกิดหรือว่าแม่เกิดหรืออะไรเงี้ยสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าน่าจะเป็นแต่ว่าหน้าตาหล่อน่าจะเป็นคนโบราณอะไรไงเราก็ไม่รู้นะคะ ทีนี้พอหลังจากนั้น Wimol ก็ ตื่นมาเรามันจำได้มันก็ไปเล่าให้ป้าฟังให้พี่สาวฟัง แต่เขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ Wimol ก็เก็บไว้ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้เชื่อกันทุกคนนะคะ ทีนี้เก็บไว้พอหลังจากนั้นประมาณ1 เดือนพี่สาวตั้งท้อง พี่สาวตั้งท้องเสร็จแล้ว Wimol ก็จำที่เราฝันไว้ แล้วพอใกล้คลอดเนี่ยพอคลอดใกล้คลอดคลอดเสร็จใช่ปะล่ะเขาก็คลอดเป็นผู้ชาย คลอดเป็นผู้ชายแล้วเขาก็พอกลับจากโรงพยาบาล Wimol ก็ขอดูเป็นคนแรกเลย ขอดูว่า เขาน่าคนที่ว่าถูกแทงตายเขาน่าจะมีตำหนิตรงบั้นเอวว่าจะถูกแทงอะไรเงี้ย Wimol ก็ขอดู คุณเชื่อปะ คุณเชื่อปะปานอันเบ้อเร่อเลย ปานดวงเบ้อเร่อเลยอยู่ตรงบั้นเอว Wimol ก็ อึ้งเลยอึ้งว่าฝันเป็นจริงนะแต่ Wimol ก็ไม่กล้าที่จะไปพูดกับพี่เพราะพี่เขาไม่เชื่อ ป้าเขาก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ยแต่ Wimol ก็เก็บไว้ว่าดูสิเนี่ย เราฝันแม่นอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆจงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คือ Wimol จะมาแชร์ให้ฟังค่ะว่า Wimol ฝันอย่างเงี้ยบางทีคนอาจจะว่า Wimol เลอะเทอะอะไรเงี้ยแต่ Wimol ก็มาแชร์ให้ฟังว่า มันอะไรที่มันจริงจริงตลอดอะค่ะ ค่ะเพื่อน Wimol ยังมีอีกเยอะแยะมากมายค่ะ เรื่องที่ว่าประสบการณ์ว่าเห็นวิญญาณเห็นฝันที่เป็นจริง หรืออะไรเหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรเงี้ย Wimol จะทยอยมาเล่าเรื่อยๆนะคะ ใครชอบเรื่องของ Wimol ก็ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ Wimol ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ